โอ้ยออกมาแล้วพอดี
อย่าว่าไปอะไร
โอ้ยออกแล้วตัวนึง
บ่เถิง เอามานะ
เอาเข้าไปไล่ หย่อมันบวิกระตู่เลยอ่ะ
เอ้ย จะไม่กดหรอก
อันนั้นเหรอ
สลามหลาย ปีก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  บ่เอาแล้วไปเข้าบ่ล่องในพอแล้วได้ ไปอีก เออเข้า
อืม ผมพัก บรรยากาศนี้
นอนหน้า ให้บอกขลาม
ไหน เดี๋ยวเข้ากัน
ก็สบายดีทุกคนสบายดีตอนเที่ยงเทง มื้อนี้ก็มาพบมาพอกับดาบ้านนาคือเก้าทุกคน ดากาสมา โสนทุกคนมาเฮ็ดโฮโสนแล้วก็ตอนนี้ก็ตอนเที่ยงเทงแล้วก็เยอะเข้าแล้วทุกคน ดากับแม่ก็เลย มาพากระตึกกระลุงว่าสิเฮ็ดอันก้อยปลากิน ไปได้ๆกระทะเบิ่งนำกันเนาะนี่ถึงแล้วทุกคน
เอาบ่ป่านี่นะ
มันอะไรบอกก้อยไงบ่แม่
ไหนก็เลย
เอาแล ถือเลยตัวหนึ่งเบอร์ดัดดาดสิลงไปหลายเฮ้ยแม่กัน น่าจะได้หลายกว่านี้
ปลาแดงก็เดียว มันอยู่เงาจะป่า
เดี๋ยวได้
บ่ถือเออ ก้อยกินบ่ ลาไปก้อย
ตาย
เออเออไล่พร้อมถึงตู้วามแล้วก็ทิ่มเลย มันมีตัวยืดเนาะ หยอกกับบพีเองเลยล่ะ ดิ้นนะ โอ้แบบไปละ อ่ะเขาต้องมีเยอะได้น้อยฟ้า
ว่า ว่าหลายได้ไหม
เนาะ
ให้รถยังเหยาะไว้นะ
นั่นแหละไปหยอพี่แล้วปิดไปที่เลย เอาไปกันเลยย่าเด้อ
เออ
ป่าละเออ จะบ้านคำตอบ
อ่ะ
โอ้ยออกมาแล้วพอดี
อย่าว่าไปอะไร
โอ้ยออกอะไรตัวนึง
บ่เถิง เอามานะ
เอาเข้าไปไล่ หย่อมันบวิกระตู่เลยอ่ะ
เอ้ย จะไม่กดหรอก
อันนั้นเหรอ คือประมาณนี้จะมอยอยู่
ว่าน้ำไหล
น้ำลาย โอ้ โอ้ทำไมไหมไหม ไหมไหม ไหมก่อน ไม้หนักเถอะ ทำไมคะล่ะ อ๋อดิไม่ใช่ลุง ไปกินอ่ะ อยู่กลางเทิงสุด
ลูกกับเพลง
น้ำมันแทงเลยจะลุงน้ำมันอันนั้น ขาจ้าขาเงา อันนี้มันรู้แบบนี้
ไปเมื่อแรกว่านะ
พี่บ้าพี่บ้า ห่านดอกมันจะตะเนาะจะลุงผู้ไม่ได้จ้ะ ห่านไอ้ไอ้อยู่ ย่อย่อมึงดู พี่บ้า อะไร มามาแล้ว เอามึงแล้ว ตั้งโทษเยอะถึงของของโลก มันยำมาก็ เอา
อืม ลงทักเตอร์ อืมเป็น ได้หลายได้หลายทุกคน ก็จะพอก้อยละ นี่ทุกคนป่านะ ได้ได้บุหลายทุกคนแต่ว่าพอก้อยได้นี่นะ ได้สองสี่หกแปดได้สิบเอ็ดโตทุกคน ป้าทุกคนบันนี้ดาสิพาทุกคนไปเอาพักแล้วก็ไปเอามะฮุ่งทุกคนมะฮุ่งสุกที่สวนไปไปกันเลย นี่ทุกคนมะฮุ่งสุก
คนหัวขี้หิว
มาโหดหน่อยละคือยุบยุบเนาะ
อ้าย
ว่า
มันมือเพื่อนลงเครื่องมือเพื่อน
อย่ามัน เขากระโต๊ะของเพื่อนเฮ็ดไปเลย
อย่ามันดีกว่าครั้ง
ได้นะเอาน้ำมาโหดเนาะ
ทุกคนใหญ่เด้
มันอมตะเนาะเอง
มันถือไปง่ายทุกคนแต่ว่าบริเสธทุกคน อ๋อแม่ได้กินมันได้กินมะฮุ่งสุกแล้วทุกคน แม่มาแต่งแม่ <coughs> เป็นน้าเรือ นี่มีบ่อู้ได้กินแล้ว <laughs> เอาเอา ไปหาไปหายก็ ไปแม่มือก่อน
มันบ่มีน้อยเยอะ
มือละ
มันน้อยเยอะแล้วกำลังป่านนี่สลายอยู่มันบ่เยอะ ไปนะอันเด้อเด้อ
เอ้ย พาทุกคนมาลอยหามาแต่งแม่กันเพื่อน
เรื่อง
ยืนเด่งกันทุกคนนับพอได้ทุกคน
ตึกอีรู้กูสิลบไปคนโน้เขาได้
ฮะ
มาได้นะเป็นไงนะ
ตึกอันบ่มีแห่ได้
น่าแห่นะ
เอาอ่ะ
ห้ายิบไปก่อน
โดยท่านก็ได้
นั่นแม่ได้เฮ็ดโคอยู่อันดาไปตื้อก่อนพอแล้วว่ามันบ่พอ ก่อนกันนำก้นก่อน <laughs> แต่ให้งูมันเห็นก็ต้องนำอย่างเงี้ย
โลกมันจะหันมันยังไม่ได้ น้ำยังไร ป่าป่ามันง่าย
เขียนขนมขนมกันนะป่า
อ่า ดี แม่เลยนะ อ่ะ อยู่อยู่ห้านนี่ล่ะ เห็นไหม
เก็บอ่ะนะ
ลุกขึ้นไปฮะละ เห็นบ่อย่าเพิ่นไปผู้
สลามหลาย ปีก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  บ่เอาแล้วไปเข้าบ่ล่องในซอแล้วได้ ไปอีก ห้ามได้มันลากจะลงละ ปบแล้วได้ เออควายนี่ พอเดี๋ยวลงได้คือเดียวทุกคนปิงดัดตึกจะลงเจอปิงตัวบ้านไงนึง ซ้ำหน่อยปูมือ เกือบกับจะหนองบ่ลงไปเอาได้ทุกคนเพิ่มลอยมาเอง ได้เลย ได้ปะ โอ้ได้ตัวใหญ่เติบ
ใหญ่ไปลึกโต
<laughs> เว้ยเว้ยตัวกิโลเขา
แบบว่า ฟ้านก็คือ
อืม
ฟ้านตึก
ได้ตัวหนึ่ง ฝีมือแม่นี่
กินกินมือแม่ป่ะ
อืม ไปนั่งหน้า ต้มปลา ไปต้มปลาเขาได้ไหม
มาโทรศัพท์
บุอิ่มเลย หิวข้าวบุย่างบุเฮ็ดเองเลยนะ ร้อยต้มปลา
หาได้
แซ่บแท้
พอกินกันใช่นี่ก็ นั่นมาแล้ว
แต่งได้หน่อยนึงเนาะเขากินหมดเลย
แต่งยังมันมือ
สุกอยู่พอฟ้า
เดี๋ยวซื้อ
ฟ้าเยอะแห้ง
เด้อมาเด้อ
กิน
นะโอ้
ทำฝ่ามือฝ่ามือใครก็ อืม กิน แต่มันมีแหละ อืมปืน
ยังจุ่ม
ห้ามหูปะ
อ่าจุ่มหุ้งไปก้อยป่านี่เขากินแล้ว
อืมอืม
เยอะ
ความมอบอืม
ทำมาบ่
อืม
อ่า ก็หมูหมูจุกมันบ่แซ่บ
ใหญ่เลยเนาะ
น้ำต่ำมัน
หุ้งครั้ง
บ่มีมีดเลยแม่ฮะ
อืมนี่นะในนี้แหละ
ว้าคักเลย
พักไว้มันบ่หวาน
นี่ทุกคนกินกันเรียบร้อยแล้วมาเด้อ กินปะ
มาเรื่องโทรศัพท์มีพวกนี้
มาเพิ่มปะ
อืม โง่
อืมหอน
แล้วพัก
หลบผ้า
ยังผม สองโมงก็พอจะเลือกเข้า
ขอกินปังเพื่อนเอื้อ พักเลยลมเย็นด้วย น่าเสียเข้า
อืม ผมพัก บรรยากาศนี่
นอนหน้า ให้มาขลาม
ไม่ไหม เลือกเข้าก็ กินข้าวจุ๊บ
งาทำไมน้ำ คือเป็นร้าน
หาพ่อเกลือไว้หาข้าว มันไม่ตื่นก็พ่อเกลือ
เป็นงง
เป็น
บ่แซ่บที่สุด
โบแน่นเนาะ
โอ้ย
เขาเฮ็ดรูปมือ
อ้าวตก มันตก
เฮ็ดอยู่ มอบมา กินของหวานมอบ เฮายังบ่อิ่มอยู่เขาก็แซ่บเด้แม่เฮ็ดก้อย ใช่บ่ว่าหวานอยู่บ่
หวานหวาน
อืม
แซ่บ
กินหมูกับข้าว หวานแห้งบ่ นี่นะคะจังกิน
เท่า
บ่ได้เอาละ ทุกคนดากะครอบครบกับครอบครัวไปกินข้าวอิ่มแล้วเรียบร้อยแล้ววันนี้กาดากะขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ทุกคนนั่นแหละก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามมาช่องดาบ้านนาได้เด้อสบายดี